จุดที่เกิดเหตุนะคะถือว่าเป็นจุดที่สำคัญของลอนดอนมากๆเลยค่ะ เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะที่มีบิ๊กเบนหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง รวมถึงเป็นอาคารรัฐสภาที่ทำการของพรรครัฐบาลนะคะ นั่นก็ทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจค่ะว่าคนร้ายนี้ต้องการจะพุ่งเป้าในการก่อการร้ายจริงๆค่ะ และเราจะพาไปดูพื้นที่ที่ประสบเหตุการณ์ในเมื่อวานนี้นะคะ จุดที่เกิดเหตุค่ะเริ่มต้นที่บริเวณสะพานเวสต์มินสเตอร์ซึ่งจะเห็นเป็นจุดแรกนะคะ จุดสีแดง เป็นจุดที่คนร้ายขับรถพุ่งชนคนบนสะพานค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ตามจุดเส้นประสีเหลืองมาจะเจอกับจุดที่ 2 ค่ะ ซึ่งจุดที่ 2 นั้นก็คือจุดที่คนร้ายขับรถแล้วก็พุ่งชนบริเวณรั้วอาคารรัฐสภา ซึ่งหลังจากนั้นเขาเองค่ะก็วิ่งลงมาจากรถนะคะ แล้วก็ใช้มีดวิ่งเข้าไปแทงตำรวจที่รักษาความปลอดภัย บริเวณหน้าอาคารรัฐสภา ด้วยมีด2เล่มจนเสียชีวิต และหลังจากนั้นเขาเองนะคะก็ถูกตำรวจยิงก่อนจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งดูจากแผนที่ในขณะนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นจุดสำคัญของกรุงลอนดอนมากจริงๆ ทั้งหอนาฬิกาบิ๊กเบนเองนะคะ แล้วก็ลอนดอนอายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ